งาน Pattaya Lighting 2025 Fantasea นะครับ Sea ที่แปลว่าทะเลนะฮะ ก็มี 8 จุดหลักๆด้วยกัน เดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูกันครับ อ๋อ ตรงนี้มันก็จะมีแบบเพดานเลเซอร์อยู่ข้างบนอย่างนี้เนาะ งานนี้เนี่ยมีตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 5 พฤษภาคม 2025 นี้เท่านั้นนะฮะที่ริมชายหาดพัทยา เป็นวาฬนะครับ จริงๆมันเป็น ทำมาจากเศษขยะนะท้องทะเลกลับด้านนะฮะ จะเห็นว่าสัตว์ทะเลทั้งหลายอยู่บนหัวเรากลับด้านกัน แล้วก็ ข้างล่างก็จะเป็นพวกวัสดุพลาสติกทั้งหลาย เป็นวัสดุที่มนุษย์สร้างไว้แล้วก็ไปทำลายท้องทะเล โซนที่เป็นการแสดงดนตรีสดเป็นดนตรีแจ๊สนะแล้วก็มีเก้าอี้ผ้าใบให้ชมทะเลชายหาดพัทยายามค่ำคืน ด้วยการย้อมสีน้ำทะเล แล้วก็มีสีแสงไฟเป็นตัวปลาด้วยนะ ชิลมากๆเลย ปลาว่ายในหาดทรายนะ เขาเรียกว่า Fallen Moon นะฮะ
The light from the fallen moon, the one who rules this territory, a creature with a body length exceeding 30 meters and an enormous diameter.